สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนค่ำๆนะคะ มาพบกับแนวทางดาวโจนส์รอบปกติของแอดนะคะ ดาวโจนส์รอบปกติวันที่ 20 นะคะ คือของวันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้ประมาณตีไหนนะเขาออกตี 3ใช่ไหม ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น 681506 นะคะ วิ่งรูด5กับ 1วันนี้แอดให้ฟัน 5 นะคะ ฟัน 5 จับวินีตารางก็จะมี 5885 5005 6116 6006 1001 8668 8118 แล้วก็ 4994 นะเบิร์ดก็จะมี 6633 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 5885 5005 6116 6006 นะคะ ตัวเจาะของแอดนะ แต่ที่แอดเน้นๆก็คือวิ่งรูด 5 กับ 1 ฟัน 5 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 5 หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปนะ8008 มาแล้วเมื่อคืนเมื่อวานเนาะเขามาแล้วก็น่าจะไม่มาอีกนะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า